เอ้ยน้ำลายแตก ตำแบบอนุบาล บ่เผ็ดเลยนะ อนุบาลก็กินเนี่ยจังซี่ ใส่ซิมมึงกันนะ ใส่มือเลยซิม อืม
ขาดยัง
โอเคแล้ว อืม
เปรี้ยวใช่ปะ
อืม อืม พอดีแล้ว เนาะ กำลังถึงรส กำลังดื่มด่ำไปบีบมะนาวใส่ เอาไป แซ่บๆกันครับ เดี๋ยวไปกินตำบัก บักกอน้ำกัน ถ้ากินเส้น กินเส้นกินเส้นนี่แล้วกินเส้นเล็ก แม่ต้มเส้นนี่ให้เร็ว นี่ใส่ซอสจางดี ข้าวปุ้นไม่ต้องกินหรอกลูก
นี่ค่ะ เดี๋ยวมันห่อนมันห่อนเดี๋ยวแม่เป่า
แค่ว่าตำบักหุ่งครับผมอืมแล้วก็ต้มหอย
ลูกข่อยบ่เอาอีก
มา
ลูกข่อยเกี่ยวเสียงนี่
เขาเทใส่เลยกับแบ่งไว้เพิ่นนิดนึง มาแค่ว่าตำบักหุ่งแซ่บๆครับผม
มามาแม่เอาให้แม่เอาให้ค่ะแม่เปิดให้
เปิดให้ นี่ถ้วยปะล่ะ
เอาถ้วยนี้ สวัสดีจ้าพี่น้องมากินตำบักหุ่งจ้าตำบักหุ่งต้มบักหอย ข้าวปุ้นจ้ะมาจ้าพี่น้อง
นี่เอ่อ อีพอนางน้ำเนี่ยลูก หนู สวัสดีเด้อครับเอียอายทุกคนมา โอ้ อีพอนางน้ำเนี่ยอีพอที่เขากล้องน้ำ เอาอีหลาเอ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 านี่ อืมอืม แม่ต้มเส้นให้สอนเส้นเลย เอาเข่าอยู่บ่ เอาเข่าอยู่บ่
เอาอยู่จ้ะ
อุ้ย ส่วนลวดส่วนล้น อืม มาพี่น้อง
ต้มบักหอยฮ้อนๆ
ต้มมะหอยร้อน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  กับส้มตำพญา อืม วิวข้างบ้าน ถ้าทายออกไปทั้งทงมัน แดดหน้าพอดี ถ้าทายออกไปทั้งทงกะ จะไปกินตากแดดนะ เอาเอาเอา อืมบักหอย
เอามือไปกินต้นบักม่วงด้วย
อืม ย่ำ ย่ำมือเศร้ายังกินได้ไหม เจียวหยาออกมาแล้ว เดี๋ยวต้นมะม่วงกับเถียงหน้า เจียวมือละนิดพี่น้อง อืม แซ่บมาก อืม บักหอยต้มใส่ผักอีตู ดับข้าว หัวกินไข่
ไข่ตู
อืม อืม บักหุ่งกรอบดีขนาดนี้ ลูกควายถ้าเห็นเส้นเนี่ย ไม่ต้องถาม อ่าผักบุ้ง
บักหอยต้มใหม่ๆมันแซ่บ
มันหวาน
อ่ะอิหยังก็เพิ่นเอามาใหม่ๆมา
เพิ่นเก็บมากขึ้นใหม่ๆ
อืม
อืมมาเอออ้าย
บักม่วงต้นนี้ก็โลนเบิด
อืมเพราะว่ามันอายุน้อยหน่อยเป็นเรื่องลำต้น
ปีแรก เพราะว่าข้อยปลูกที่รุ่นเด้อหั้น
ครับ ถ้านี่ข้อยก็สิตัดออกข้อยสิบ่ให้มันเป็นหน่วยแหม
มันก็โลนเบิดแล้วบ่แม่นบ่
อืมเริ่มแล้ว
ข้อยมักกินอันนี้หอยพี่น้องก้นหอยอะเพราะว่ามันขมดี
มากินแนวขมๆบ่
อืมอร่อย
เอาเด็ดเอาก็เจ้าเฮ็ดหยังเนี่ย
แซ่บ
หาปลาบ่อืมชอบอร่อยอืมตำเองมันเนอะแค่ว่าโชว์ฝีมืออืมขอบ
ตาน้อยว่าตำอนุบาลซั่น
ลืมไปสีสันมัน
ไปแล้วไปแล้ว
อืมร้องเพลงเหรอไปใส่เนาะ
ไปแล้วลูกข่อยพี่น้อง
ฮะ
ตำบักหุ่งจะตำหลายมันบ่แซ่บ
ฮะ ฮะ เนี่ย
รู้แล้ว
เอานั่งนั่งมานั่งนี่มานั่งลง นั่งลง นั่งลง หนูนั่งลงเลย โอ้ อืม
เพิ่น
เออนั่งลงเด้อ
เพิ่นอยากอาย
นั่ง
เพิ่นไปทำธุระส่วนตัวเพิ่น เพิ่นก็เลยย่างออกกล้อง
นั่งลง นั่งลงลูก นั่งลงนั่งลง ออก
ย่างออกกล้องไปเลย
ย่างออกกล้อง เพิ่นหูเด้ เพิ่นอาย เริ่มอายแล้ว เพราะว่าแม่เพิ่นสิสอน น่าปวด เออปวดอันนี้อุจจาระปัสสาวะนี่ เพิ่นก็สิไปเองของเพิ่นนะ ไปนั่งนะ นั่งหันละ อิ่มแล้ว หาข้าวเดียว เดี๋ยวจะเมียนให้ดอก เอ้ยแสบตัวละพี่น้อง เอาข่าวบ้าเฮ้ยกินน้ำกิน
อืม
ข้านแก
หึ
ข้านแกวะ มันนั่น ตีกันยอดหมดเนี่ย สมัยตะกี้หาเสียแล้ว เสียเอา บื้อบ่อยาก สมัยเป็นนิดหน่อย
ขัว เขาเจ้าเอิ้นขัว
เออแม่มขวากับเสีย
ขัวหอย ฮะ เว้าเรื่องหอยอยู่บ่
อืม หัวเออแม่นละ ไว้เอิ้นเสียเอาเสียมสอสอสอไหม
นะทักไปทักไป
อืม
ขัวบักหอยบักขัว
น้ำไห้นงไห้นางคือ นี่มัด บ่อึก ขายได้ ขายได้คือจังซุมื้อนี่มันรวย บักหอยนี่แพงเด้ซุมื้อบ่แม่นถูกๆเด้พี่น้อง
โลหนึ่งห้าสิบ
สมัยแต่ก่อนยี่เอ้ยสิบบาทก็บ่มีคนซื้อมันเจอเลยเต็มตา
สมัยแต่กี้เขาว่าชวนกันไปงมบักหอยนี่ โอ๊ย มันหลาย แต่กี้เขาเจ้าบ่แพงเดะ ไปงมงมนำห้วยแหม
อืม
บ้านข้อยมีห้วยนะ
หอยน้องข้องบึงเนาะบอกหอยเชอรี่นี่
แต่กี้บ่ค่อยมี
เขาจะบ่เอาเลย
แต่กี้บ่มี
อืมแต่กี้บ่มีเพราะมันกินเขาเนาะ
มีแต่หอยปัง หอยนา
อืมอืมหอยปังปัญหายากเลยซุมื้อเนาะ
อืม
ปลูกเลี้ยงเด้แม่นบ่เก็บมาปล่อยลงหน้าเจ้าของนี่แม่นบ่
เดี๋ยวนี้หลายแต่หอยเชอรี่
ไปเก็บน้ำทงน้ำท่ามหมดแล้วมาเลี้ยงไว้พี่น้องแล้วความผ้าจะติบเขามาส่งมาทาไฟ
ได้แต่จิบข้าวกับแจ่วบองก็พอแล้ว
อืม กับไฟแช็ก
ไปหากินทางหน้า
เอา
ไปหาแนวกินทางหน้า
ห้องเตรียมผู้ใดก็มีหม้อ
เนาะ
อืม
เขาเจ้าเอาหอยไว้
หม้อครกเนาะ
อืม
ลูกพริกปลาแดก
มีเบิด บ่แพงพร้อม
บ่แพง
บ่คือเดี๋ยวนี้เดะ เดี๋ยวนี้ไปละลาบละล้วงนำเขาเจ้าบ่ได้เดะ
ถูกจับแล้วสวนผู้ใดก็เข้าได้เนาะ
อืม สมัยแต่กี้เนี่ย คิดอยากตำหยังก็ตำได้
ดื่มเลยเด้อเจ้า
อา
เป่าได้ปากเป่าเห็นไหมเขาเจ้าบ่อยู่หรอกห้องยืมเอาอืมเดี๋ยวมันกึ่ง
น้ำ น้ำก็กินน้ำสร้าง
อืมอ่าบ่มีสารเคมีเนาะเป็นหยัง
ขอโทษด้วยพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวนี้กินบ่ได้ละ
โรคภัยหลาย มนุษย์นี่แหละ ทำลาย ไพ่ก็เลยมาตาม ทำลายมนุษย์คือกันมัน อืม
โอ้แซ่บเดะล่ะ
แซ่บ มากินข้าวปลาน้ำกันครับผม ข้าวปลาข้างเฮียนเนี่ย อืม
โอ้ยเผ็ด อืมเป็นเอี่ยม
หาความฟืนความฟื้นเนาะ แต่ก่อนมีจะปลาเด้อ ทำไมน้ำหน้ากับพี่จะต้นใหม่ยังไงไอ้ได้ควานฟื้นไว้มัน ควานลงให้มันแห้งมัน แล้วก็มาควานฟื้น เอาล่อมาอยู่เอา ไปทั้งเวียก ไปทั้งฟื้นไปทั้งเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ไอ้ทั้งกีบสาวทั้งคนผู้เปล่า หากีบสาวเลี้ยงควายกันนะเพิ่นแล้ว
อืม ทำไมข้อยบ่มีอะ
หือ
ทำให้ แต่เราเป็นเด็กน้อยบ่มีเดะ จีบบ่าวจีบสาว เว้นแต่จากใหญ่แล้ว มีแต่เล่นเฟียงอย่างเดียว
คอยหาจีบสาวเดี๋ยวคอย
มัน หอ หำเคียว <chuckles> สมัยนี้เด็กน้อยซุมื้อนี้บ่เล่นแล้วเฟียง
บ่ เล่นเกม
สมัยข้อยเล่นเฟียงเลี้ยงควาย แต่กี้งัวพ่อใหญ่หลาย ร้อยกว่าตัว ไปเลี้ยงสองคนขี่เกวียนไปแหมพี่น้อง ขี่เกวียนไปเลี้ยงควาย
อยู่บ้านงัว
นั่นล่ะ งัว อ่า แต่กี้พ่อใหญ่สมนี่เลาเป็นคน คนมีคนหนึ่งเด้อ ในหมู่บ้านเลาคนเดียวเดะมีเกวียนน่ะ
อืม ตำรวจติกอัพหมดแล้วเด้อ
ขี่เกวียนไปนา งัวลาก งัวลากเกวียนไป ไล่ไปนำแหมพี่น้อง ต้อนควายไปนา เป็นเด็กน้อย
อืมเตรียมไปใส่
หือ
รอมันไปใส่
จัก ขายแลกไข่ขี้เกียจหมดแล้วมั้ง
ตัวไหมไหม
ข้อยบ่รู้ไปไสบุ เลาขายมั้ง ข้อยก็บ่รู้จัก ข้อยก็จำ
บ่
ตอน แต่ว่าตอนข้อยเรียนจบนั่นมีอยู่เดะ
สิเอา
แต่ว่าบัดพอข้อยไปกรุงเทพกลับมาบ่เห็น
สิ สิไปขอเพิ่นมา อนุรักษ์ไว้ไหม
อือ
เฮ้ เจ้าเห็นนำร้านอาหาร นำร้านอาหารเพื่อชีวิตบ่ เนาะข้อยอยากข้อยอยากเก็บไว้เด้ข้อยหาหาอยู่
เออ
พวกเกียนเก่าๆแหม
มันเป็นเด็กน้อย แม่ไปนา ข้างหนึ่งใส่ติบข้าวกับแนวกิน ข้างหนึ่ง เออ ให้ลูกนั่ง แพก็ยังได้นั่งเลยพี่น้อง แม่แพเป็นคนหาบ แล้วพอได้อยู่กับตากับยายก็ขี่เกวียน
อืม
ไปเลี้ยงควาย
เจ้ายังได้สัมผัสวิถีชีวิตอยู่เนาะ
เลี้ยงวัว ลำบากคือหยังนี่ถ้าเป็นเด็กน้อย พ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่เคยได้นอนบ้าน ไปนอนแต่นา
ยังดีอยู่เจ้า ยังได้สัมผัสวิถีชีวิตแบบอีสานบ้านเราอยู่
เจ้าบ่เคยได้ขี่บ่ ขี่เกวียนแหม
บ่ได้สัมผัสจักเทื่อ
สำบายคือหยัง พ่อใหญ่ก็ อั่น
บ้านข้อยบ่มี
พ่อใหญ่ก็ อั่น อันนั้น ขี่ อะ เอาดึงไว้แล้วก็ดึงมาแล้วก็ตี แล้วก็ มันก็แล่นไป เด็กน้อยก็ขี่ทางหลัง
ข้อยขี่บ่หยังบ่เคยเจ้าจักเทื่อ เห็นแต่อยู่ในรูป เออเห็นนำบุญบั้งไฟ นำบุญบั้งไฟเคยเห็นอยู่ ที่เจ้าของเขาเจ้าอนุรักษ์ไว้แหม
เจ้าคิดเบิ่งเด้อ คอกวัวเลาอะ ส่ำที่เราส่ำพู้นไปสุดพู้นเลย คอกวัวพ่อใหญ่อะ ตอนนี้ขายเบิดแล้ว
นายฮ้อยติ เอามาขายเลยเนาะติ กล้วยมันงัวมันควายหลายก็ นั่นเด้เนาะสมัยก่อน บ่งบอกถึง
แล้วเรือน เรือนพวกแพที่เป็นเรือนแฝดแหมพี่น้อง เรือนแฝด ย่างไปหากันได้ไหม
เรื่องแฝดซุมื้อบ่ค่อยมีแล้ว คือสองเรือนพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดเอ่อ ข้างบนต่อกันย่างหากัน
อืมย่างหากัน
บันไดเดียวนั่นล่ะ เขาจะว่าเรือนแฝดเรือนโบราณ หายาก บ้านไม้
ยกสูง
ยกสูงบ่มีชั้นล่างเด้ข้างล่างเป็นใต้ถุน
อือ ข้างล่าง ข้างล่างเป็นคอกงัว
อืม
สมัยแต่เก่าเดะพี่น้อง เป็นคอกงัวคอกควายเดะแต่กี้
ห้องน้ำเขาบ่มีดอก แป้นหม้องใดห่างๆก็
เออ
เหี่ยวโลด
อีหลี แต่ข้อยเป็นเด็กน้อยอีหลีแหล้ว มีแอ่งน้ำ
อืม
มีแอ่งน้ำ
เขาเอิ้นว่าขี้สีก
อืม ไปเหี่ยวลงหั้นแหล้วพี่น้อง
อืมหม้องเฮ็ดล้างเฮ็ดครัวเฮ็ดหยังล้างถ้วยล้างชาม
เออ อือ สมัยแต่กี้
ดีบ่ดีเขาเจ้าอาบน้ำเทิงข้างบนพร้อมแต่ว่าต้องตักน้ำขึ้นไปเด้
ตักน้ำขึ้นไป
ตักน้ำขึ้นไปใส่ไว้ล้างถ้วยล้างชามไว้เฮ็ด เอ่อ
แล้ว
เราอยากให้เขากิน
ยอดถ้า ถ้าย้อนกลับไปนะ
เพิ่นกันสบายอยู่
สมัย เนาะ ไปไปลูกไป
อืม
ไปแล้วจ้าพี่น้องโอ้
ไปไปแม่จัดการให้ไป
หมดเลย ฝีมือแพรวาวันนี้ สวัสดีจ้า